สวัสดีครับนะครับพบกับอยากมีรถใช้ให้บอกเบงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Yamaha Exciter นะครับในช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาดูกันว่ารถมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ทั้งสองตัวนี้ได้ราคาส่วนต่างที่ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ แต่ให้ความพิเศษอะไรมาแล้วใช้ตัวไหนดี ตัวไหนเหมาะกับอะไรนะครับ ตัวไหนเราเหมาะกับบุคคลแบบไหน และตัวไหนเหมาะกับบุคคลแบบไหนครับ ในราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวมาชมกันเลยครับนำเลยครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นตัวเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษครับ ตัวล้อดำทองนะครับ และคันนี้ครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คือ สองตัวนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูหลักๆเลยนะฮะ นี่ครับ หน้ากากด้านบนครับ ตัวนี้นะครับ หน้ากากด้านบนตัวนี้ฮะ จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ มีจุดลู่ลมด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ไม่มีลู่ลมตรงนี้เองครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าครับ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะเรียบไปเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วน สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่สังเกตตัวโหนกตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีสันค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ และในส่วนของไฟผมมองว่าเหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ และในส่วนของล้อด้านหน้าครับ นี่ผมจะให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัว สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มความพิเศษคือมีระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามาแล้วนะครับ อ่า แต่ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้ให้ระบบเบรก เอ บี เอส มานะครับ ต่างกันหลักๆที่ล้อหน้านะครับ คือระบบเบรกเลยครับผม และต่อไปครับ อันนี้ผมให้ดูดีไซน์ของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ในด้านขวา หลักๆรวมๆได้ดูผ่านๆก็คือจะเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ครับ ในด้านซ้ายของปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่ตัวจริงตัวนี้ผมมองว่าสวยมากนะครับ ใน Exciter ทุกตัวที่เปิดตัวมานะครับ และนี่ครับ ที่เพิ่มมาล่าสุดแต่ค่อนข้างที่จะเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นนะครับ คือตัวกุญแจรีโมทนะครับ ที่ให้มาด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ ก็มี มีตัว off นะครับ แล้วก็ล็อกคอนะครับ แล้วก็ power นะครับ แล้วก็ on <coughs> ตัวนี้ไม่ได้ใส่แบตไว้นะครับ ผมเลยเชดไม่ได้ แล้วก็อันนี้ครับ ขวัญใจไรเดอร์นักเดินทางที่ต้องมีครับ ที่ชาร์จแบตก็ให้มาด้วยนะครับ และในส่วนของฝั่งสวิตช์นะฮะ ก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ on off start มือครับ อันนี้เลยข้อดีเลยนะครับ ถ้าใช้เดินทางคือไฟพาสนะครับ มีมาให้ด้วยไฟเลี้ยวแต่มีครบนะครับ และตัวหน้าจอตัวนี้เดี๋ยวผมจะตัดมาจากอีกวิดีโอหนึ่งให้ดู มันจะมีอยู่นะครับ ที่ลูกค้าใส่แบตแล้วนะครับ หน้าจอก็ทันสมัยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที จี วี วี เอ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หก speed นะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้จะให้ตัว หก speed มาแล้วนะครับ รอเลยนะครับ หลักๆส่วนต่างกันก็ประมาณนี้ครับ นี่ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม ทางร้านเรามีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินพร้อมจำหน่ายนะครับ ตัวกุญแจจะเป็นกุญแจธรรมดาสำหรับใครที่บอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อยากได้กุญแจรีโมทนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ตอบโจทย์เลยฮะ เพราะว่าจะเป็นกุญแจธรรมดานะครับ แต่พอมาเป็นปีใหม่ ทั้งสีดำนะครับ และก็สีน้ำเงินด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทหมดแล้วนะครับ ในส่วนของสวิตช์ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับ อ่ายางส่วนยางล้อหน้าตัวใหม่นี้ให้มา เป็น เก้าสิบ แปดสิบ สิบเจ็ด ตัวนี้ก็เป็น เก้าสิบ แปดสิบ สิบเจ็ด ยางยังเหมือนเดิมเท่ากันครับ ในส่วนของล้อหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ก็คือเหมือนตัวแรกตั้งแต่เปิดตัวมานะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ และในส่วนของโซ่สเตอร์ผมขอดูหน่อยสเตอร์ให้มา สี่สิบหก อ่าน่าจะตัวแรกจะเป็น สี่สิบสอง สิบสี่ ตัวนี้ให้มา สี่สิบหก ก็คือทดอัตราเฟืองเหมือนพวก อาร์ สิบห้า แล้วก็ M slash ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ สี่สิบหก เหมือนกันนะครับอ่ะ จุดสังเกตที่ผมสังเกตได้เห็นชัดๆเลยคือตัวสีดำทอง จะให้ดิสเบรกสีดำมา น่าจะเป็นการตัวนี้จะเป็นเป็นเป็นสีทองนะครับ ตัวใหม่สีน้ำเงินตัวนี้ก็ เป็นสีทอง อันนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูดีไซน์ของสีน้ำเงินครับ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สีน้ำเงินล้อสีน้ำเงินรถสีน้ำเงินครับและตัดตัวนี้เป็นตัวสีด้านนะครับ เหมือนกันนะครับ อ่าคร่าวๆประมาณนี้ครับ Exciter